บ้านสไตล์อังกฤษเนี่ยก็ถือว่าเป็นบ้านที่ timeless design นะครับ ก็คือบ้านที่ดีไซน์ไม่ตกยุคเลย เชื่อว่าเป็นบ้านในฝันของหลาย ๆ คนแน่นอน บอกเลยว่าการที่มีบ้านสวย ๆ สไตล์อังกฤษเหมือนดูอยู่ในหนังเนี่ย มันจะไม่เป็นฝันอีกต่อไป วันนี้ specspace ก็เลยพามาอยู่ที่ใช่นะครับ กับโครงการ Baranee Bliss รังสิตคลอง สาม ครับโครงการสไตล์ Modern British Luxury นะครับ มาพร้อมกับคอนเซปต์ Blissfinity นั่นก็คือความสุขที่มันไม่สิ้นสุด ถ้าเป็น Happy เนี่ยเป็นความสุขธรรมดา ถ้าเป็น Bliss เนี่ยก็คือความสุขที่สำราญและสุดยอด ก็เลยเป็น Blissfinity เอาไง เปิดรายการมาแบบอลังการขนาดนี้ พามาอยู่ที่ใช่กันแล้ว ไม่งั้นตามไปดูโครงการกันเลยครับบ้าน Timeless Design ก็คือทั้งโครงการเนี่ยจะคลุมโทนด้วยบ้านสีเทาหรือเทาอ่อน ให้มันดูเป็นแบบ British Luxury ซึ่งมันจะมีการคุมโทนให้เห็นว่าสีมันไม่ต้องฉูดฉาดครับ แต่ว่ามันจะมีความเรียบแต่หรูดูไม่เบื่อ มันคือ Timeless Design มีหลาย type มากในโครงการนี้ แต่ type ที่จะพามาดูเนี่ยชื่อว่า Richmond มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ และยังมีแยกโซนที่เป็น Family Room มาอีก บ้านโอโถงกว้างใหญ่แน่นอนครับ แต่ถ้าพูดถึงในมุมของ Exterior ก่อน เขาใช้ของดีกันมากตั้งแต่หลังคาเลยนะ หลังคาเนี่ยใช้ของ เอส ซี จี คือเป็นแบบ New Style ทนแดดทนฝนอยู่กันยาวๆ คือทนทานมากๆ แล้วก็คุมโทนด้วยสีเทาเหมือนกัน ความน่าสนใจก็คือการยก slope เอียง สามสิบเจ็ด องศาครับ คือทางดีไซเนอร์เนี่ยคำนวณมาแล้วว่าเป็นองศาที่ระบายน้ำได้ดีที่สุดด้วย ยังไม่แค่นั้นสำหรับตัวหลังคาเนี่ยสามารถประหยัดไฟได้ด้วยนะ เพราะว่าเป็นแบบ solar roof ครับ ในตัวโซล่าของบ้านไซส์ใหญ่เนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าได้ถึง ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ ประหยัดไฟไปได้เยอะทีเดียว และใน detail เล็กๆของหลังคายังมีอีกซ่อนช่องระบายอากาศตรงนั้นเนี่ยเป็น gap ที่สามารถระบายความร้อนได้ และทำให้บ้านอยู่สบายด้วยครับ ถ้าเรามาดู detail ดีๆกันแล้วก็จะพบว่าเขาเลือกใช้แต่ของดีๆ วัสดุคุณภาพสูงมาออกแบบทั้งนั้นเลยนะครับ ดูตรงนี้นะครับ สี Nippon Paint Weatherbond สีภายนอกตัวนี้เนี่ยป้องกันสีกร่อน สีร่อนยาวนานถึง สิบห้า ปีเลย ป้องกันการแตกลายงา การเกิดตะไคร่น้ำต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ช่วยลดความร้อน และก็สะท้อนแสงอาทิตย์ด้วยนะครับ อ่ะไม่งั้นเข้าไปดูในตัวบ้าน พอเริ่มก่อนจะเข้าบ้านนะครับ สแปนยาวยาวยาวมาก เพื่อรองรับที่จอดรถถึง สาม คัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีการคลุมโทน สีแบบดูสะอาดตามเหมือนเดิม และสำหรับใครที่มีรถที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยสะดวกสบายขึ้นเยอะแน่นอนครับลานบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ชั้น หนึ่ง กับชั้น สอง นะครับ สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำตามสเปค เข้ามาในบ้านแล้วนะครับ ก่อนจะไปดู interior กันว่าข้างในมันน่าอยู่ขนาดไหน เราไม่เห็นความอัจฉริยะก่อน มีระบบบ้านอัจฉริยะ หรือว่า smart home ด้วย โดยเป็นแบรนด์ Comax ของเกาหลีนะครับ ก็ถือว่าใช้ของดีๆมาให้ทุกคนได้ใช้งานกันในตัวบ้าน ซึ่งสามารถเปิดปิดไฟได้ทั่วบ้าน นี่ปั๊บ ห้องรับแขกก็ได้ ปิดเปิดไฟที่จอดรถชั้นสองได้ หรือว่าถ้าใครจะมากดกริ่งบ้านคุณ คุณดูซิว่าเป็นใคร กดตรงปุ่มหน้าประตูได้เลยว่า ใครมาครับ แล้วสามารถกดประตูต้อนรับเข้ามาได้เลย แต่ถ้าไม่อยากเข้ามาก็ไม่ต้องกด ก็ไม่ต้องเปิด อ่ะ นี่เรารู้แล้ว มันจะมีระบบ Emergency ระบบฉุกเฉินครับ เตือนผ่านตัว Smart Home แล้วก็เด้งเข้ามือถือเราเลยว่า มีใครมายุ่มย่ามที่หน้าบ้านเรา เดี๋ยวจะโดน หรือว่างูเงี้ยวจะเลื้อยเข้าบ้านคุณ แวะเข้าสวนหลังบ้าน สามารถเรียกพี่ๆรปภมาจัดการสิ่งไม่พึงประสงค์ในบ้านคุณได้ครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็น digital door lock ระบบประตูหน้าบ้าน ระบบไฟฟ้าในบ้านเนี่ย ก็สั่งการผ่าน wireless แล้วก็ใช้ของ Comax ทั้งหมดเลยนะครับ เข้ามาชมบ้านกัน เข้ามาในโซนห้องรับแขกเลย ไฮไลท์จุดที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือ กระจกเนี่ยสูงโปร่งถึง หก เมตรทีเดียว ทำให้รับแสงมาได้เต็มๆ และที่สำคัญคือใช้แบรนด์ดีๆ แบรนด์ดังๆ ที่คนเชื่อถืออยู่แล้วอย่างแบรนด์ Tostem นะครับ เป็นบานอลูมิเนียมที่ใช้แล้วทนทานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยด้วย ข้อดีของช่องเปิดที่ใหญ่สูงกว้างเนี่ยทำให้บ้านโปร่งขึ้น แล้วก็รับแสงมาทำให้บ้านรู้สึกว่ามีความ hygiene มากขึ้นนะครับ บ้านนี้ชื่อว่าบ้านริชมอนด์ซึ่งมาจากเมืองเมืองนึงในอังกฤษที่เขาบอกว่ามีสวนเยอะมากทุกคนชอบออกมาใช้ชีวิตนอกบ้าน เห็นความเขียวขจีของสีเขียว ก็เลยโยงมาในมุมของ interior ด้วย ที่ทำให้การตกแต่งในบ้านนี้เนี่ยก็จะเห็นเป็นโทนสีเขียว แล้วก็ตกแต่งเป็นสไตล์อังกฤษด้วยครับ นอกจากมุมโปร่งที่หน้าบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ไฮไลท์ที่ทำให้บ้านน่าสนใจแล้ว ความโปร่งยังทะลุไปถึงหลังบ้านด้วยครับทำให้บ้านนี้อยู่สบาย เพราะว่ามีช่องเปิดตั้งแต่หน้าบ้าน ทะลุมาถึงช่องเปิดหลังบ้านทำให้มีการถ่ายเทของลมได้ดี แล้วทำให้บ้านนี้ทั้งประหยัดไฟแล้วก็อยู่สบายด้วยและสวนอังกฤษนี้ถ้าจำลองการใช้ชีวิตแบบสไตล์อังกฤษเนี่ยเราก็สามารถตื่นมายามเช้า แล้วก็มาทาน breakfast ตอนเช้า อาหารเช้าเราก็จะมาเสิร์ฟตรงนี้ที่โต๊ะอาหารก็ได้ เพราะว่าพื้นที่ชั้นหนึ่งเนี่ยเป็น Open Plan เปิดโล่งได้อย่างเต็มที่จริงๆ เพราะว่ามีช่องเปิดทั้งข้างหน้า ด้านข้าง ด้านหลังทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ทั้งวันเลย แล้วก็รู้สึกสบายมากอ่ะตอนเช้าก่อนตอนเช้าถ้าเราทานอาหารเช้าตรงนี้ แต่ถ้าเรามีเวลาที่มัน rush hour หรือรีบด่วนไม่ต้องห่วงเลยครับ บ้านหลังนี้โชว์ให้เห็นว่าเราสามารถทำช่องเปิดเพิ่มได้ โดยที่จะมี pantry เชื่อมต่อกับตัวครัวได้เลย บางบ้านเนี่ยจะเป็น Open Plan ที่เชื่อมต่อกันทั้ง pantry dining room แล้วก็ living room เลย แต่ตรงนี้จะมีสัดส่วนที่ชัดเจนมากขึ้น มีโซนประกอบอาหาร แล้วก็มี pantry ถ้าเป็นเวลาที่เร่งด่วนเนี่ยเราก็สามารถทำอาหารอุ่นอาหารตรงนี้ แล้วก็ทานข้าวเช้า พร้อมออกไปทำงานได้ทันที เพราะฉะนั้นบ้านนี้ก็โชว์ให้เห็นว่าเราสามารถมีช่องเปิดตรงนี้ทำ pantry เชื่อมต่อกับโซน Open Plan ได้ ถามว่าประโยชน์ที่ทำ pantry ตรงนี้ขึ้นมาก็ทำได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าคุณจะมารับประทานอาหาร หรือว่านั่งทำงาน หรือนั่งจิบกาแฟชิลๆก็ได้ ครัวที่เป็นสัดส่วนจะมาพร้อมกับการประกอบอาหารที่จริงจัง ไม่ว่าคุณจะทำกะเพราเนื้อหรือหมูผัดกะปิก็ไม่น่าเป็นห่วง เพราะว่าในโซนครัวนี้แทนที่จะต้องเปิดประตูออกไป เพื่อระบายอากาศไม่จำเป็น เพราะว่าเรามีประตู Airflow จาก Tostem ครับ ที่เป็นมาตรฐานญี่ปุ่นสามารถช่วยระบายอากาศได้ ง่ายนิดเดียวได้ทั้งดีไซน์ได้ทั้งฟังก์ชัน ตอบโจทย์ชีวิตคุณแม่บ้านมากครับ ชั้นล่างยังมีหนึ่งห้องนอนครับ ห้องนอนชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่สบายและก็อยู่อย่างปลอดภัยสำหรับคุณพ่อคุณแม่เรานะครับ ที่เป็นเหมือนครอบครัวใหญ่ที่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ต้องขึ้นไปชั้นสอง พักชั้นหนึ่งก็ได้เพราะว่าอยู่ติดสวนสามารถถักโครเชต์ถัก knitting แล้วก็มองสวนสวยๆ แล้วทำให้สบายจิตสบายใจ แล้วก็มีความร่มรื่นเข้ามาในบ้าน ที่สำคัญคือปลอดภัยยังไง มีการออกแบบแบบ universal design รองรับการใช้ชีวิตแบบผู้สูงวัยด้วยนะครับ พื้นในห้องนอนชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะไม่มี step เลยทั้งตัวห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำด้วยเผื่อวีลแชร์ของพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าครับ เดี๋ยวพาไปดูชั้นสองครับ มาถึงชั้นสอง งงใช่ไหมว่ามีโซนนี้ด้วย ชั้นสองเนี่ยมีถึงสามห้องนอนที่ถูกกระจายออกไป แต่ว่าโซนที่น่าสนใจคือโซนนี้ โซน Family Room สามารถเชื่อมต่อกับพื้นที่ชั้นหนึ่งได้ และเป็นพื้นที่ที่โปร่งไม่อึดอัดเลย เพราะว่ารีดช่องแสงจากช่องเปิดหน้าบ้าน ช่องเปิดด้านข้าง และช่องเปิดด้านหลัง ซึ่งพื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่รวมกิจกรรมของครอบครัวครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องลงไปชั้นล่างก็ได้ สามารถดูหนัง ฟังเพลง ทำการบ้านกับลูก หรือว่าคุณพ่อจะจิบก่อนเข้านอนก็ได้ ก็ถือว่าเป็นโซนชิลๆที่แตกต่างจากบ้านหลังอื่น ที่มี Family Room อยู่ชั้นสองในบ้านด้วย เป็นพื้นที่ที่น่าสนใจเป็นพื้นที่เปิดในชั้นสอง ก่อนกระจายไปสู่ห้องนอนที่เป็น private zone ในชั้นสองได้ครับ แต่ถ้าลูกบ้านจะทำเป็นโซนปิดก็ได้นะครับ สามารถทำโซน Family Room เนี่ยให้กลายเป็นห้องนอนใหญ่ก็ได้เหมือน Penthouse ก็ได้ ซึ่งในโซนนี้ก็สามารถตกแต่งตามที่ลูกบ้านต้องการได้เลยนะครับว่าชอบสไตล์ไหน เพิ่มพื้นที่ส่วนตัวในบ้านของคุณ อ่ะ งั้นตอนนี้ไปดู Master Bedroom ชั้นสองกันดีกว่า พื้นที่ห้อง Master Bedroom นะครับ คุณจะได้ห้องที่กว้างครับ ที่สามารถวางเตียงได้ วางโซฟาไว้ดูทีวีได้ ได้ห้องที่โปร่ง มีช่องแสงเข้ามาในห้องนอน ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้ อยู่กับช่องแสงที่มันทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยกระชุ่มกระชวยได้ทั้งวัน ที่สำคัญยังมาพร้อมกับ Walk-in Closet ที่สามารถทำให้คุณเนี่ยมีพื้นที่ส่วนตัวทะลุยาวเชื่อมต่อกับห้องน้ำมาให้สาวๆเนี่ยได้ถูกใจกัน เพราะว่าได้ทั้งแต่งหน้า มีพื้นที่เก็บเสื้อผ้า แล้วก็กระเป๋าแบรนด์เนมอีกมากมายเลยครับ ส่วนของพื้นก็ทำให้ห้องเนี่ยสว่างขึ้นด้วยเหมือนกัน ด้วย เอส พี ซี พื้นลายไม้นะครับที่เป็น waterproof ด้วย ทำความสะอาดง่าย ไม่ลอก แล้วก็ไม่เป็นรอยดำด้วย ส่วนในโซนของห้องน้ำ โอ้โห กว้างใหญ่ครับ นั่งได้นอนได้เลย ก็แบ่งเป็นอ่างล้างหน้า ก็จะเป็น his and her ใช้ได้ทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะครับ ที่สำคัญนะครับ เราก็ยังมีชักโครกไฟฟ้าด้วย แบรนด์ของ American Standard ที่เป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้ว่าคุณภาพดีแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีbathtub ของคอตโต้ด้วย ที่ทำให้เวลาที่คุณเหนื่อยล้าจากการทำงานมา แค่มาแช่น้ำอุ่น แค่นั้นเราก็สบายตัวสบายใจขึ้นแล้วครับ และชั้นสองเนี่ยนะยังมีอีก สอง ห้องนอนเล็กนอกจาก Master Bedroom เล็กที่ไม่เล็ก พื้นที่เยอะสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ที่จำเป็นได้ครบเลย แล้วก็แต่งได้ตามใจชอบ ถ้าจะให้ลูกอยู่เนี่ย ลูกอยู่ได้ตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะไป ตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วไปนั่งชิลๆในสวนหลังบ้านกันดีกว่า ผมว่าเป็นพื้นที่ที่ชิลสุดในบ้านเลย ก็คือพื้นที่สวนที่อยู่หลังบ้านเนี่ย มันเป็นพื้นที่โปร่ง แล้วก็กว้าง โดยพื้นที่สวนข้างหลังเนี่ยก็สามารถทำเป็นพื้นที่สวนได้หลายแบบนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นแบบไม้เลื้อย ข้างหลังก็จะเลื้อยหลากหลายรูปแบบ เราจะใช้ตีนตุ๊กแกก็ได้ จะเป็นเหลืองชัชวาล จะเป็นพวงชมพูที่ออกสีชมพูหน่อย หรือพวงครามที่เป็นสีม่วงก็ได้ หรือถ้าอยากจะให้ออกเป็นสวนอังกฤษเลย ก็ทำเป็นสวนดอกกุหลาบไปเลยก็ได้ เพิ่มความสดชื่นแบบสวยหวาน จะได้เข้ากับโครงการที่มีรูปแบบสไตล์ Modern British Luxury ด้วย เพราะว่าในโครงการเนี่ยมีหลาย type ด้วยกัน แต่ละแบบเนี่ยก็จะจัด type ให้มันแบบคละกันไป ให้บรรยากาศเนี่ยเหมือนหมู่บ้านที่อังกฤษจริงๆ ไม่เหมือนโครงการหมู่บ้านจัดสรรทั่วไปที่จะมีแบบเดียว แล้วก็จะให้อารมณ์บรรยากาศแบบซ้ำๆ และสำหรับโครงการนี้เนี่ยก็ถือว่ามีตัวเลือกเพิ่มเติมด้วยสำหรับผู้อยู่อาศัยนะครับ ถ้าใครจะซื้อ สอง หลังติดกัน ก็สามารถเลือกได้ว่าเลือกแบบบ้านให้เหมือนกันหรือต่างกันได้ ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากขึ้นครับ ส่วนของ Facility หรือว่าพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยที่น่าสนใจเลยก็คือ Clubhouse ใหญ่เลย Clubhouse เนี่ยจะตกแต่งสไตล์อังกฤษ มีสระว่ายน้ำยาวๆ มีสระเด็ก มีสระในร่ม มีจากุซซี่ด้วยที่ทำให้คุณเพลิดเพลินกันได้ทั้งครอบครัว และยังมีในส่วนของล็อบบี้นะครับที่เป็นพื้นที่ส่วนกลาง สามารถทำให้คุณมานั่งพักผ่อน หรือว่าต้อนรับแขก หรือว่าเป็น co-working space ที่สามารถทำให้คุณออกมาทำงานนอกบ้านได้ด้วย สำหรับสาย healthy ดูแลสุขภาพหายห่วงครับ เพราะว่าในโครงการเนี่ยก็มี Healthy Track ที่ยกระดับจากผิวจราจรที่ความยาวถึง สองจุดห้า กิโลเมตร ที่ทำให้คุณได้วิ่งออกกำลังกายได้อย่างสบายใจและก็ปลอดภัยด้วย และในอนาคตนะ ที่นี่เนี่ยก็จะมีสวนสาธารณะที่ทำให้ลูกบ้านเนี่ยออกมานั่งพักผ่อนชิลๆนั่งปิกนิกได้ และยังมี Brit Castle นะครับ ซึ่งเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยต้องชอบแน่เลยครับ ในส่วนนี้นะครับยังอยู่ในเฟสแรกของโครงการ แต่ในเฟสต่อ ๆ ไปเนี่ยก็ยังมีแบบบ้านอีกหลาย ๆ type รวมถึงสวนสาธารณะ แล้วก็ Facility ต่าง ๆ เนี่ยที่จะตอบโจทย์คอนเซปต์ของโครงการนั่นคือ Blissfinity ความสุขที่ไม่มีวันสิ้นสุดครับ เพราะฉะนั้นก็ลองมาหาความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ได้ครับ เข้ามาชมโครงการกันก่อนครับที่ Baranee Bliss รังสิตคลอง สาม นี่อาจจะเป็นคำตอบที่คุณตามหาอยู่ก็เป็นได้ครับ สุดท้ายครั้งหน้า สเปคสเปซ เนี่ยจะไปอยู่ที่โครงการไหน จะไปอยู่ที่ใช่หรือจะไปที่ชอบที่ไหนอีก ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับวันนี้ บ๊ายบาย See ya เฮ้ออ่ะอ่ะอ่ะ